สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหลายเมนูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมี เนื้อไก่นะคะ เลือดไก่ แล้วก็มะเขือเปราะแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้มันดำค่ะ พริกชี้ฟ้า เครื่องแกง น้ำตาลปี๊บ คนอก้อน แล้วก็กะทิกล่องค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันทำกันเลยนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่กะทิส่วนหนึ่งลงไปเพื่อจะผัดพริกแกงของเราค่ะ แล้วก็เอาพริกแกงของเราไปผัด กับกะทินะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะไม่รอให้มันแตกมันมาก เราจะใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ ไม่อยากกินมันๆเนาะ เห็นแล้วมันรู้สึกผิด แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ คนอร์ซุปก้อนไป1ก้อนค่ะ ตามด้วยเนื้อไก่นะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดอีกรอบนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่เลือดไก่เข้าไปนะคะ น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ เลือดไก่ลงไปค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือตามไปค่ะ เราลองชิมดูก่อนจะใส่มะเขือไปนะคะ โอเคค่ะ รสชาติใช้ได้ ก็ตามด้วยมะเขือค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ หม้อเบ้อเริ่มเลยค่ะ กะว่าจะทำหม้อเล็กนิดเดียว โอเค ตอนนี้แกงเราก็เดือดกำลังดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการใส่ใบโหระพา มะเขือก็เปื่อยแล้วจ้า ใส่ใบโหระพา ตามด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงเขียวหวานไก่ของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ